พอครับคน10 บาท
10 บาททำหาอะไร
แต่ขอเป็นปี 33 นะครับขอปี33ด้วยนะครับ
โอ้โห ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณพี่ที่มาจากสมัยโกลกด้วยนะครับ ได้กินเหมือนมนุษย์มา
ค่อยๆเดินนะเพคะก็เดี๋ยวลื่นเพคะ เดี๋ยวไปเอาไม้มาให้เพคะ
สงสารนะครับผมพิการตาบอดนะครับมองอะไรไม่เห็นเลย ลำบากมากเลย
คนเยอะแยะไปหมดเลย ทำไมวันนี้เป็นวันอะไรทำไมขอทานเยอะเหลือเกินเลยเพคะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน พวกที่นั่งอยู่นี่เป็นขอทานเหรอเนี่ย
ขอทานลักษณะนั่งแบบนี้เมื่อกี้ก็ให้ไปแล้ว 4-5 คน
ตายแล้ว เราหญิงเปิดไปท้องพระคลังมาไม่พอซะด้วยเนี่ย
หมดแล้วเหรอเพคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเจรจากับเขาก่อนก็แล้วกัน
ก็ยังพอมีบ้างเพคะเมื่อกี้ยังเหลือขยะเอาไว้หน่อยนึงเดี๋ยวลองไปถามดูก่อนว่าขอทานพวกนี้มาจากไหน
ไอ้หนอไอ้หนอ นางเอกเขาฝากให้คนละร้อยนะ
ให้หนูเหรอ
ขอทาน
ขอทานให้ขอทานให้
มันเหมาะกับ ให้ตัวนี้
ขอทาน ขอทานให้เราสงสัยคนจะเต็มถุงที่ข้างมึงอะฮะ
ที่จริงกูจะไม่ให้ก็ได้คนมันเยอะ
สงสารนะครับพวกผมขอทานครับ
ขอทานน่าสงสาร
ขอทานคนยากคนจนด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูตาขอทานคนนี้ก่อน เนี่ยเข้าใจทำเนาะ
ไอ้เด็กคนนี้ใส่ชุดมีรูเลยเว้ย
แหม ไม่เห็นเราแต่งชุดแบบนี้นะทำมันตาหวานตาฉ่ำนี่พระคุณขอทาน
ครับ
เป็นอะไรคะเนี่ยมาขอทานเนี่ยพิการตรงไหนคะเนี่ย
ตาบอดครับตาบอดตาใสครับ
ตาบอดอ๋อตาบอดตาบอดตาบอด เอาไหนบอกว่าตาบอดไงฮะ
สารนะครับ สงสารนะครับ
สงสารรู้เจ็บขันยังวันนี้
ยังครับ
น่าสงสารเนาะนี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยใช้เป็นหรือเปล่าขอทานรู้ไหมแบงค์อะไรอ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อีเนี่ยลุ่มล่ามชิบหาย
รู้ครับรู้ครับครับรู้ครับฝึกมาหมดแล้วครับ
เหรอ
ระวังให้ดี
โอ้น่าสงสารเนาะมาจากไหนเนี่ยขอทานเนี่ย
ขอทานคนยากคนจนด้วยครับโอ้วันนี้คุณใส่สีแดงด้วยนะครับ
ไหนลองพูดใหม่สินี่พิการตรงไหนเนี่ย
จมูกบี้ครับ
อ๋อรูจมูกบี้
ครับผมวันนี้คุณใส่สีแดงสวยมาก
อีตอนสีมึงอย่าลากสิ
อ๋อชอบสีชุดสีแดงครับผม
อ๋อขอทานนี่ได้เท่าไหร่แล้วล่ะ
ไม่กี่ร้อยครับกล่าวว่าเต็มถุงเดี๋ยวเพิ่งเปิดโรงแรม5
โอ้โห
ดาวเนาะ
นะ กูยังไม่มีเท่ามึงเลยขอทานเลยนี่ขอทานมานานหรือยังคะเนี่ย
อ๋อเพิ่งขอเมื่อกี้ครับ
อ๋อเหรอ
ขอนานแล้วครับขอนาน
แล้ว
อย่าพูดนานกูเมื่อย
แล้ว
นี่เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร มาขอทานพ่อคุณ
เป็นง่อยครับ
หน้าตามึงนี่ไม่เหมือนคนไทยเลยว่ะเฮ้ยคนแถวไหนเนี่ยฮะ
ไหน
ดีเหรอ จะดีเหรอ
น่าสมชีวิตเลย
พ่อคุณขอทาน
ไม่มีเขาไล่ออกจากบ้านแล้ว
เห
ลูกเมียไล่แห่ตบแล้วไปไหนก็ต้องเนี่ยมาเนี่ยเขาจ้างรถจ้างคนมาจ้างคนอุ้มน้องอุ้มเดินไม่ได้อะ
รอ อ๋อ โอ้ นี่ประทานโทษทีอย่าหาว่าหยาบเลยส้นตีนมึงนี่เหมือนไก่ย่างจริงๆเลย แต่พระคุณเอ้ยเรื่องที่เกเลิกแล้วมึงอย่าหายจะแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
สาวนะครับ ผมเดิน ไปไหนก็เดินไม่ได้เนี่ยขอตังค์ซื้อ
อ๋อ เป็นอะไรเดินไม่ได้ล่ะคะ
ผมเป็นง่อยครับ
แล้วทำไมถึงมาขอทานล่ะคะ
ไม่มีจะกินนะ
แล้วทำไมไม่มีจะกินน่ะ
ก็มันไม่มีเงินนะ
แล้วทำไมมันไม่มีเงินล่ะ
ก็เพราะมันไม่มีอะสิ
เหรอทำไมไม่มีอ่ะสงสัยที่ทำไมไม่มีเงิน
เยี่ยนี่พูดอะไรอยู่นี่
จะไปด่าเขาได้
เยี่ย
ไปด่าเขาได้ไงบ้า
ได้
เดินไม่ได้เป็นไรนะเป็นไรนะ
ผมเป็นง่อยแล้ว
เหรอเฮ้ยไม่ขาดไม่ขาดไม่ขาด
เขาล้อเลย
ไหนบอกมึงเป็นง่อยไง
แต่ขาด
ผ้าหลุดไม่มี กู
ไม่มี
พูดเล่น
โหตอแหลมากเลยนะเนี่ย
ได้เรื่องหรือเปล่า
ได้เรื่องเลยเดี๋ยวขอทานเมื่อกี้ให้มาเยอะแยะเลยนะขอทานละทานมันยังมีพอเหลืออยู่เอาตังค์ไปยัดไปไหนวะไอ้เหี้ย
ครับ
นี่อันนี้ได้อีก
นะ นะ อีน่าสงสารนะพ่อคุณคะยังได้
อีเนี่ยมันชอบล้วงโน่นล้วงนี่มึงรู้ไหม
เหรอ
เนี่ยพระคุณ
ขอ
ขอทานเงินทองมันหายากนะเวลาให้เนี่ยค่อยๆใช้อย่าใช้หมดนะแล้ววันนี้ได้เท่าไหร่แล้วก็เอาไปฝากธนาคารนะ มาไหนถุงไหนถุงไหน จะให้จะให้
ใส่ถุงเขาใส่ถุง
จะให้ไอ้ง่อยจะยังไงเราเอาอ่ะ
กูรู้ทันลิเกด้วย
นี่งกจังเลยองค์หญิงเพคะ
อันนี้เธอ
ฮะ
5 บาทเนอะ
กูให้5 บาทเหลือ5 บาทสุดท้ายแล้วน่ะ องค์หญิงเพคะ
ว่าไงจ๊ะ
ขอทานพวกนี้น่าสงสารจังเลยยังขอไม่เต็มที่เลยแต่ลักษณะหันนั่น
นี่
นะ
ไม่เต็มที่อีกแล้วเนี่ย
ยังไม่เต็มที่เลย
โอ้โหเนี่ย
ยังไม่เต็มที่เลยอ่ะ
ครับ
เป็นขอทานเหรอจ๊ะ
ครับ
ฉันจะขอแนะนำตัวให้รู้จัก ฉันเองให้นามว่าองค์หญิงศรีอุสา แล้วพวกเธอทั้งสามคนล่ะชื่ออะไรกันบ้าง
เจ้าเจ้า
หม่อมฉัน ชื่
ชื่ออะไร
อจริงชื่อทาเคชิ
ฮะ
เรื่องญี่ปุ่นก็ทาเคชิ
หน้าไม่บ่งบอกไปทางเกาหลีเลยอะ
แกก็พูดหน้าตาเฉยเนาะ
หน้าบ่งบอกไปทางเวียดนาม
ชื่อเล่นพนาครับ
พนา
นะ
ถ่ายเล่นทาเคชิเลย
และเหยินล่ะ
จะ ถวายพระคมองค์หญิงหีอุสาครับ
มึงว่าจะเป็นมึงอย่าพูดเลย
สีอุสา
ก็หีอุสาครับ
องค์หญิง
ชื่ออะไรจ๊ะ
เอาหม่อมฉันโจ้ครับ
โจ้
เอาชื่อจริงเลย
ไม่ได้ถามคนต่อไป
ณเดชน์อุคุมิยะ
เฮ้ยนั่งดีๆเฮ้ยนั่งดี
ชื่ออะไรนะ
ณเดชน์อุคุมิยะ
ว่ามึงนรกอะไรไม่ใช่เด็ก
นั่งดีๆ
เป็นคำสั่งของหญิงให้ทุกท่านเงยหน้าขึ้นได้
ถวายบังคม
ตาบอดตาบอดตาบอด
องค์หญิง ตาคนเดียว
เออ
ตาบอด
ไม่เห็นตัวเลย
ยังไม่ไป
หายจะมาตามไปถามว่าปีไหนน่ะ
ตะลึงจ้อง มองหน้า
เจ้าองค์หญิงวันนี้วันเกิด
แม่ราธิดา น่ารัก
เอ๊ะทำไมชมน่ารัก
ช่างสวยถูกใจ
ตาบอดตาบอด
ยิ่งนัก
รู้ได้ยังไงว่าสวยล่ะ
ใจเริ่มมีรักแล้วสิข้า ทั้งผิวพรรณ วันนะ
ตาบอดแล้วทำไมเห็น
ทั้งลัก
นั่นน่ะสิ
ษณะ ของน้อง
บอดตาใสเห็นลาง
ผิวเรือเรือง เหลืองดังทองสมแล้วเป็นของมีค่า แม่ทองเจือเนื้อนุ่ม
ไม่ของจริงเลย
ถูก ใจ ไอ้หนุ่ม พนา
ๆคุณ
ตาบอด
ยังไง
ไอ้สองตัวนี้ชอบขโมยให้ด้วยเลย
วันเกิด